โอ้ โอ้แห้งแล้วจ้าแห้งแล้วแห้งแล้ว
โอ้โอ้ หนาว โอ้ยังนี่ ว้าลอยน้ำแข็งละลายบ่
สามขาเฮียหนึ่ง สองสาม
เอาไปรีบไปเบิ้งผัวเจ้าของก่อนไป
ขายัง
เต็นท์มังกร รถยนต์มือสอง ดาวน์ เจ็ดบาท มี แปด สาขาทั่วประเทศ
โอ้ดิบอ
โอ้ รถที่ผมอยากได้ตู้ทึบ
โอ
มีห้องเย็นพ้ร้อม
แมน
โอ้โห
เอาไปเฮ็ดหยังอ่ะ
ก็สิขนหนูขนปลาแดกกันแล้วปลาล่าน่ะ
อืม
เอาไปส่งกรุงเทพ
จ้า
แมนเลียนทั่วภาคเลยทุกภาค
อืม เอาลองมาเบิ้งเอากล้องมาเบิ้งดูนี่มีปรับนี่
โอ
อุณหภูมิได้หมดนี่ติดลบ้ เอาติดลบจากองศาได้หมด
อ่า
อืม อืมเอาไปเบิ้งข้างหลังเบิ้งสภาพดูดาวเจ็ดบาทด้วยครับนี่
โอ้โห
โอ้เจ็ดบาท
ดาวเจ็ดบาทผ่อนเท่าไหร่เฮียนี่
ผ่อนเจ็ดพันกว่าบาท
โอ
เงินสด้เท่าไหร่
เงินสดก็สามแสนกว่าบาท
สามแสนกว่าบาทโอ้เบิ่งรอบคันกันนะเนี่ย
เอาเบิ้งนี่เบิ้งตู้เย็นนี่เบิ้งข้างในนี่เบิ้งคอมแอร์เขานี่
โอ้โห แต่งเรียบเฮ็ดให้เก็บทรงเก็บสีเรียบร้อย โอ้นี่คอมแอร์อย่างดีเลยเห็นบ่ เออเนาะ
โอ้พอดีล่ะได้เอาไป
เอาเบิ้งข้างหลังดูว่าเย็นบ่เอา
มันก็ดีอยู่แหล้วเบิ่งความอันเนี้ยผมก็อยากรู้ว่ามัน สี
โอ้ลองเข้าไปเบิ้งดูนี่เห็นเปิดไง
เย็นจำได้
โอ้แอร์ตัวบักใหญ่อะ
โอ้
เห็นบ่
โอ้บ่เชื่อดอกเฮีย
โอ้เอาขึ้นมาเบิ้งอ่ะ
เอาเฮียลองเทสให้ผมมึงดู
เอาขึ้นมา โอ้เย็น
โอ้
เห็นไหมเย็นวะ
เย็นแล้วเนาะโอ้ เฮีย
เอาจังอย่างเย็นกว่านี้ปิดประตูอ่ะ
ปิดประตูป่ะ
เออ
ปิดประตู
โอ้
เออ
เอาได้ไหมเนี่ย
โอ้
เออ
มันเย็นเหรอดิโอ้ โอ้ไหวเหรอดิเฮีย
สองโอ้ยเปิดเปิดหนาวหนาวเลยเปิดเลยโอ้ย
โอ้ยหนาว
เอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้า
เอาไปตากแดดเอาไปตากแดดไอ้เร็วเร็วเร็วเอาไปตากแดดเอาเอาเอาที่ลงมาก่อนมาตากแดด
ได้ภาพกลุ่มได้ภาพโป๊กอีเลียเอาเลย
เร็วๆจ้า เอาเอาเอาคนลงมาเลยจ้าเอาคนลงมาเลย
เอาเอาเสียกันเออเอาเสียกันเอาเสียกัน
โอ้ย มันเย็นแน่
ครับ
เอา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 คนนอนตากแดดเลยค่ะเอาคนนอนตากแดดเลยเอาคนนอนตากแดดจ้าโอ้ยเย็นแข็ง เอาดอนเอาดอน
ไอ้เราคือแข็งเลยวะเนี่ย
โอ้ยมันเย็นแล้ว นั่นแล้วไปทดสอบความเย็นของรถหันตัว
ข้างๆเลยข้างๆเลยข้างๆเลย
ทางแล้วอย่างนั้นนะ
โอ้ย
โอ้แห้งแล้วจ้าแห้งแล้วแห้งแล้ว
โอ้โอ้ หนาว โอ้ยังนี่ ว้าลอยน้ำแข็งละลายบ่
มันคือมีสามขาเฮียหนึ่ง สองสาม
เอาไปรีบไปเบิ้งผัวเจ้าของก่อนไป
ขายังนี่เฮ้ย น้อย เบาดอนดอก ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ไหนโอ้ยไหนต้นใหญ่ทำไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ย
นี่นะ
โอ้ยขายขี้นาเข้ามัด
โอ้ยมันบอกเห็นห้องตอนแรกอะ
มันแข็งมันก็หดตัวเนาะ แข็งมันหดเนาะ
ขายขี้นา
โอ้ยมันหดเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
แต่สั่งเนาะเฮียอยู่ไปกันหาหนูก่อนเฮียหาหนูก่อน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 
มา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  เฮ้ย
บ่ได้เรื่องเราอุดรก็ได้